เสียงทุกเสียงจะได้ยินได้ก็ต้องมีคนฟัง ดนตรีจะไพเราะได้ก็ต้องสมดุล ถ้าคุณเล่นดนตรีคนละจังหวะ ตั้งเสียงไม่ตรงกัน มันก็คงจะไม่เป็นเพลง ทั้งเดินทางทั้งได้เล่นดนตรีกับคนที่หลากหลาย ได้แลกเปลี่ยนทัศนะ มันก็ทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งอื่นๆที่มันมากกว่าที่เราเห็น ทำให้มุมมองเราเปิดประตูสู่ทัศนะใหม่ๆ สิทธิ์ที่จะเล่น ที่จะพูดผ่านเครื่องดนตรี เสียงดนตรีมันก็มองหาเสียงดนตรีอื่นๆมาประกอบ ก็กลายเป็นกลุ่มเพื่อนๆนักดนตรีขึ้นมา ถ้าเราสามารถสร้าง physical space หรือว่าสร้างพื้นที่ที่จะ contribute สำหรับสิ่งเหล่านี้ได้ มันก็จะสร้างอลดอนภาพ สร้างความเข้าใจ ยกระดับความสัมพันธ์ ฐานของผู้คนดนตรีก็จะใกล้กันมากขึ้น มันต้องเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่า